มาเลยครับเพื่อนๆสมาชิก ออกง่ายๆ อนุมัติด่วนๆ รถสวย ตรงปก รับประกันหลังการขายที่นี่แน่นอน คันนี้รถด่วน Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบแปด ตัวแคปครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ แปดหมื่น กว่ากิโลครับเพื่อนๆ รถสมรรถนะดีสูงสุด เอาไปใช้งานบรรทุกได้เลย ขับดีๆ ลื่นกิ๊บกิ๊บเกียร์แมนนวลทันใจครับคันนี้ รีบด่วนใครมองหาอยู่ครับ ไททันตัวนี้ถือว่าเป็นรถที่ขับดีมากๆครับ ช่วงล่างดีนะครับ แล้วก็บรรทุกได้ดีเลยนะครับเพื่อนๆ ใครสนใจมาดูรถได้นะครับ อยู่แถวกาญจนาภิเษกครับ ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้เลยนะครับเพื่อนๆ รับรองไม่ผิดหวังจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดครับ ดูแลและใส่ใจออกรถง่ายๆแน่นอน ส่วนรถมีให้ถ้าตัดสินใจจองมาด่วนๆครับ คันนี้รอท่านอยู่ครับ พลาดแล้วพลาดเลยครับ สวยๆ งามๆ กับ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบแปด ใครสนใจคันนี้ไม่แท้ๆเลยนะครับ แปดหมื่น กว่ากิโล สนใจโทร ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ